ยันผมจึงมากราบเรียนพี่น้องวันนี้ผมในฐานะที่เป็นลูกชาวนา ไปเป็นรัฐมนตรีแล้วมีเลี้ยงหยังนี่ผมเถียงแทนพี่น้องชาวนาผมเมิดสุยัง วันนี้ท่านต้องให้ความเป็นธรรมของรัฐบาลชุดนี้ ฟังดีๆครับรัฐบาลนี่แย่งกันทำความดี สมัยก่อนนี่เฮาย่องสามสิบบาทรักษาทุกโรค มันบ่เคยมีเนาะก็ย่องซะแล้ว พวกผมได้เป็นรัฐบาล บ่เก็บจากบาทฟรีเบิด ผมถามพี่น้องนั่งอยู่เนี่ย ระหว่างสามสิบบาทกับฟรีนี่อันไหนมันดีกว่ากัน ว่ากันว่าสามสิบบาทดีกว่าผมบ่ไปหรอกผมโดดดินแกนตายเดี๋ยวนี้ละ อย่างหน่อยฟรีก็ยังไอ้สามสิบบาทได้ก๋วยเตี๋ยวถ้วยนึงนะเอา ลองเมือง เอาแค่นี้ก็รู้แล้วว่าผมชนะแล้ว บ่พอครับบ่พองวดนี่บ่พอ สมัยก่อนนี่พี่น้องเวลาแจกเบี้ยยังชีพคนเฒ่าคนแก่เนี่ย โอ้แต่ว่าผมบ่เอิ้นเบี้ยยังชีพ ผมเอิ้นเบี้ยเลี้ยงหลาน พอสิ้นเดือน ไม่ไงเงินเดือนออกยังมันวะ มันแบ่งไปครึ่งหนึ่งได้หลานน่ะ เบี้ยยังชีพคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนเนี่ยท่านทั้งหลายครับ มือใดแจกเบี้ยยังชีพผิดกันเหมือนบ้านพวกบ่ได้อ่ะ นายกวาสนาถือดาแม่เด้มันให้แต่พี่น้องนายกล่ะ มันก็แม่นอีหลีเนาะ ของมันหน่อยอ่ะให้พี่น้องเราก่อนนายกอ่ะ แต่พวกผมเป็นรัฐบาลให้เมิดสุคนบักเบี้ยเลี้ยงหลานเนี่ยลองเบิงกันว่าบ่ดีอ่ะ ลองเบิง อันที่สามพี่น้องที่เคารพ สมัยก่อนนี่อสมเนี่ย ไผมาก็บอกว่าจะจะให้จะให้ บัดพวกผมได้เป็นรัฐบาล พรรคภูมิใจไทย จัดให้หมดคนละหกร้อย แต่ว่าบ่ บ่คุ้มค่าแป้งว่ะ รัฐบุญรัฐมนตรีบุญจงนี่บอกเพิ่นมักหน่อยรัฐมนตรีบุญจง เอาเด้อท่านบุญจงจะจะผิดกันเด้อเฮาพรรคเดียวกัน งวดหน้าเข้าไปนี่ครับพี่น้อง บักเบี้ยเลี้ยงหลานเนี่ย อืมจากพันหนึ่งสไป หลานครึ่งหนึ่งไม่ไงครึ่งหนึ่งแล้วเอาบัดทีเนี่ย ซื้อเลขคำหน่อยๆเนี่ยเด้อมันบ่มุมเดียนเด้อ บักอสมเนี่ย พันหนึ่งคือกันเอามันได้คุ้มค่าแป้งเอา พอพันหนึ่งพอจะสองจะแดขึ้นมา วันนี้ยังมีอีกครับพี่น้องยังมีอีกยังมีอีก ยังมีอีกบ้านเฮามีบ่ชัยภูมิมีบ่ บักบุญบ่หลอน่ะนะ หูจักบักบุญบ่หลอบ่ บวชหน้าเก่าบักบุญบ่หลอไปรักษางานแห่บุญก็บักบุญบ่หลอไปบุญผีก็บักบุญบ่หลอไปคนตายก็เอาบักบุญบ่หลอไปถือตาลปัตร บักบุญบ่หลอนี่แต่งตัวปอ เพิ่นว่าเพิ่นเท่ได้เพิ่นได้ใส่สุดอ่ะ แต่ว่ากลับบ้านเมียสักสุดฟรีบักอพ่อปลอ บ้านผมเอิ้นบักอพ่อปลอว่าบักบุญบ่หลอ งวดนี้ทำดีมีรางวัลครับพี่น้อง บักบุญบ่หลอบักอพ่อปลอบักตำรวจบ้านจัดให้อีกพันหนึ่ง พ่อได้คาเมียสักสุด ป้าสามอย่างนี่ครับกินขาดเราไปสามอย่างนี่ไป มันพอชนะเราได้สามอย่างนี่หมอ บ่พอพี่น้องบ่พอ งวดนี้มาชัยภูมิจัดหนักหนักเอาหนักหนักเอามัดหนัก วันนี้พรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ผมบอกเอ้ยซื้อไปอ่านเอา เขาบอกว่าเขาจะจำนำข้าว พรรคภูมิใจไทยประกาศว่าคราวนี้จำนำบ่เอา เอาประกันรายได้ และพรรคภูมิใจไทยรัฐมนตรีบุญจงประกาศแล้วบอกว่าสองหมื่น ประกันรายได้เนี่ยให้สองหมื่น พี่น้องนั่งอยู่เนี่ย ใครเป็นสาวหน้านายกมือขึ้น เอาไทยเดียวกันเอาไทยเดียวกัน พอผมกับเฮ็ดหน้าอยู่สูมือเนี่ย ไทยเดียวกันฟังดีๆครับพี่น้องที่เคารพ ตั้งใจมาเว้าให้พี่น้องชัยภูมิฟังโดยเฉพาะ พี่น้องที่จะจำนำ ข้าวเนี่ย ผมถามว่าพี่น้องเฮ็ดหน้าเนี่ย ถ้าบ่มีเขานี่ไปจำนำได้บ่ ต้องมีเขามันถึงจะจำนำได้ ได้เขาแล้วเนี่ยพี่น้องขนไปลงสี ไปสั่งไปวัดเปอร์เซ็นต์ วัดเปอร์เซ็นต์สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็เทจอกลงสางนี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็เทจอกลงสางนี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็เทจอกลงสางนี่เอาแล้วมันวัดหาแม่มันยังเทลงสางเดียวกันน่ะ โกงเราตัวนั่นน่ะตัวเราตัวนั่นน่ะ วันนี้ถ้าท่านมีข้าว ถึงจะได้จำนำ แต่ประกันรายได้พี่น้องครับฟังดีๆครับพี่น้อง วันไหนที่พี่น้องมีเอกสาร มีใบเซามีนสสามมีโฉนด ถือกระดาษใบเดียวแกแดไปอำเภอ ไปหาเกษตรอำเภอไปหาเกษตรตำบล ไปลงทะเบียนเกษตรกรแจ้งว่าที่เฮ็ดเขา แจ้งว่าที่ปลูกเขามะลิ ถึงยามพี่น้องไปเอาเลยครับวันไหนที่พรรคภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาลถึงยามนี่พี่น้อง พี่น้องมีนาสิบไร่ ถ้า วันนี้รัฐบาลเขาให้ไร่ละสี่ร้อย สี่ร้อยกิโล สิบไร่ก็สี่ตัน ตันละสองหมื่นสี่สองแปดแปดหมื่น หน้าสิบไร่ได้แปดหมื่น พ้นกับวัดเอา คันหน้ากับวัดเอา ตาแห่กับวัดเอา หัวหน้ากับวัดเอาแม่มึงมัดเลยบัดทีเนี่ย ผมถามว่าจำนำเนี่ยมันดำหน้าถึงพ้นได้บ่ มันดำหน้าถึงคันหน้าได้บ่ ประกันไล่ได้นี่วัดเอาฮอดพ้นนะเบิ่งที่พี่น้องบ่เอาอยู่บ่ ถ้าไผบ่เอาจำนำนี่ผมว่าพ่อไปปัวเลยได้บัดทีเนี่ย ฉะนั้นวันนี้จำนำเนี่ย สิบไร่ สอสิบไร่แปดหมื่น ได้แปดหมื่นถ้าภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาลแต่ว่าทุนบ่ฮู้ว่าพี่น้องลงทุนเท่าไหร่บ่ฮู้ กำไรบ่ฮู้ทุนเนี่ย แล้วแต่แล้ว ถ้าชาวนานี่ได้กำไรหลาย แต่ว่าถ้าผู้จัดการนานี่ได้กำไรน้อย ชาวนาตื่นยามมื้อเช้าสมัยพอผมเป็นเด็กน้อยนี่ตื่นยามมื้อเช้าบ่ทันแจ้งได้ไถได้ห้องนึงเหรอ ถ้าคนบ่เคยเห็นหน้ามันสิฮู้ว่าว่าห้องนึงเป็นจังไดอ่ะ ไถได้ไห้นึงเหรอ เฮ็ดเองเหมือนครับไถไถเองคาดเองว่านเองดำเองเกี่ยวเองเอาเขาคือเล่าเองนี่ผู้ชาวนา แต่ซูมือนี่ส่วนใหญ่ที่เป็นผู้จัดการ ตื่นยามมื้อเช้าลาไปเบิ่งรถไถเพิ่นวางบ่ เพิ่นวางก็ค่อยจ้างไปไถ ไถกาจ้างว่านกาจ้างใส่ปุ๋ยกาจ้างเกี่ยวกาจ้างเอาขึ้นเล่ากาจ้างอันนี้เขาเรียกว่าผู้จัดการนา